สวัสดีครับช่างเบียร์ผมโจ้ครับ
ครับครับ
ช่างเบียร์ผมมาเดินตรวจงานพอดีเห็นพื้นดาดฟ้ามันมีน้ำหยดลงมาครับผมผมคิดว่ามันน่าจะรั่วนะช่างเบียร์วันก่อนที่ช่างเบียร์เข้ามาทำให้ผมอะครับจำได้ใช่ไหม
อ่าจำได้ครับ
อ่าช่างเบียร์รบกวนวันไหนสะดวกเข้ามาด้วยหน่อยนะครับ
ครับได้ครับได้ครับ
ผมวัดนะครับ
ครับครับคุณวัดครับ
อืมพอดีสระว่ายน้ำที่ช่างเบียร์มาทำให้ผมอ่ะพอดีมันมีรอยรั่วครับ
มีรอยรั่วหรือครับไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับผม
อืมผมได้ให้ทางคนงานของผมเติมน้ำจนเต็มสระนะครับพอดีปริมาณน้ำมันเห็นคราบน้ำชัดเจนเลยครับ
มีคราบน้ำเลยหรือครับ
ถ้ายังไงฝากช่างเบียร์ช่วยมาดูให้ผมหน่อยนะครับถ้ามันรั่วจริงๆช่างเบียร์ต้องแก้ไขให้ผมด้วย
ถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมรีบไปดูให้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ซี เอส ซี ภูเก็ต ดิฉันอรุณียินดีให้บริการค่ะ
คุณอรุณีผมช่างเบียร์นะ
สวัสดีค่ะช่างเบียร์ วันนี้ให้อรุณีดูแลเรื่องอะไรดีคะ
คืองานก่อสร้างที่ผมไปรับมาครับมีสองงานที่มีปัญหางานแรกก็เป็นงานพื้นชั้นดาดฟ้าเมื่อกี้ก็มีลูกค้าโทรขึ้นมาแจ้งว่ามีน้ำรั่วครับและอีกงานก็เป็นงานทำพื้นสระว่ายน้ำครับงานนี้ก็มีน้ำซึมอีกวันนี้ผมก็เลยเจอสองเคสเลยครับมีทั้งน้ำรั่วน้ำซึมและเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปดูหน้างานอีกถ้าเกิดถ้ารั่วถ้าซึมจริงอะครับผมก็ต้องแก้ไขให้เขาด้วยครับผมก็เลยนึกถึง ซี แพ็ค ขึ้นมาครับเผื่อจะมีคำแนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีเลยค่ะ ขออนุญาตให้ข้อมูลดังนี้นะคะ กรณีเป็นการก่อสร้างใหม่ ไม่ว่าจะเป็นงานพื้น ผนังชั้นใต้ดิน สระว่ายน้ำ ถังเก็บน้ำ บ่อบำบัดน้ำเสีย พื้นดาดฟ้า เรามีบริการที่เรียกว่า CPAC Waterproof Solution ค่ะ โดยใช้เทคโนโลยี CPAC Crystalline Waterproofing Concrete อาศัยหลักการแพร่กระจายของสารคริสตัลไลน์เข้าเติมเต็มรูพรุนที่มีตามธรรมชาติ ภายในเนื้อของคอนกรีตค่ะ เมื่อสารคริสตัลไลน์ทำปฏิกิริยากับอนุภาคซีเมนต์ ผลพลอยได้จากปฏิกิริยาไฮเดรชันจะเกิดเป็นโครงสร้างผลึกของคริสตัลไลน์ขึ้นค่ะ ทำให้คอนกรีตมีความทึบแน่นมากยิ่งขึ้น คอนกรีตสามารถต้านทานการซึมผ่านของของเหลว และสารเคมีได้ทุกทิศทางค่ะ คุณสมบัติทนต่อสารเคมีของโครงสร้างผลึก จะช่วยลดการทำลายจากคลอไรด์และซัลเฟต อีกทั้งคอนกรีตยังสามารถซ่อมแซมรอยแตกร้าวที่มีขนาดความกว้างไม่เกิน ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ ทำให้มั่นใจได้ว่านอกจากโครงสร้างจะทนและแข็งแกร่งขึ้นกว่าคอนกรีตทั่วไปแล้ว ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการรั่วซึมได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับงานโครงสร้างเดิมที่พบปัญหาของการรั่วซึม ในเบื้องต้นทางผู้เชี่ยวชาญของ ซี แพ็ค ต้องเข้าไปสำรวจหน้างานก่อนนะคะ โดยปกติสาเหตุหลักของการรั่วซึมมาจากรอยแตกร้าวของโครงสร้าง คอนกรีตเป็นโพรง รอยต่อระหว่างโครงสร้างค่ะ เช่น รอยต่อระหว่างพื้นกับผนัง รอบท่อประปา ท่อไฟฟ้า เมื่อทราบว่าปัญหาเกิดจากสาเหตุใด ทางผู้เชี่ยวชาญจะเข้าไปทำการแก้ไขในจุดๆนั้นค่ะ จากนั้นจึงทำการ coating ด้วยสารคริสตัลไลน์เพื่อให้สารเข้าเติมเต็มรูพรุนที่มีตามธรรมชาติภายในเนื้อของคอนกรีตค่ะ ลักษณะการทำงานจะเหมือนกับรูปแบบ CPAC Waterproof Solution เลยค่ะ ขั้นตอนการทำงานของ CPAC Waterproof Solution และการแก้ไขปัญหาของการรั่วซึมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าสนใจใช้บริการเลยไหมคะ
ใช้เลยครับ ข้อมูลแน่นและดีอย่างเงี้ย งานหน้าของผมอ่ะคงต้องใช้ CPAC Waterproof Solution ตั้งแต่เริ่มโครงการเลยครับ
ป้องกันปัญหาดาดฟ้ารั่วซึม ใช้ CPAC Waterproof Solution ป้องกันสระว่ายน้ำรั่วซึม ใช้ CPAC Waterproof Solution ไม่อยากกังวลเรื่องปัญหาการรั่วซึม ใช้ CPAC Waterproof Solution